กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้อยู่กับ bosskunggamer นะครับ bosskunggamer จะเล่น เลโก้สกายบอลนะครับ อ่าขายหางหางหายกันไปสุดจะนานนะเพราะว่าผมขี้เกียจนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาอัดกัน นะครับวันนี้ผมจะเล่น ด่านหนึ่งถึงด่านสามนะครับ เป็นนินจาโก รอแป๊บโหลดนาน แล้วส่งข้อความมา จริงๆด้วย นะครับนี่มาแล้ว เจนะครับเจ นี่ก็จินนะครับแล้วก็ลูกน้องของจิน นี่เซฟนี้ผมเล่นไว้ ด่านหนึ่งครับผม อันนี้จะมีเรื่องอาวุธด้วยนะครับอันนี้อาวุธที่ผมใช้คืออันนี้ แล้วก็ อันนี้นะครับสำหรับด่านหนึ่ง ให้เลือกใช้ไอ้นี่นะครับกับ ไอ้นี่นะครับจะผ่านด่านได้ง่ายครับ เซียนละ แน่ มาดูเซียนเซียน ดูเนี่ยเซียน นี่ครับก็กระโดดโชเด มาแบบนินจา เฮ้ยอือหือ นี่ยิงตะขอไป เอาดิเอาดิเอาดิดู ไปขึ้นมาพี่ทางโอ้ย เฮ้ยโชเดมา นี่ไงล่ะโชเดโชเด โชโชโชเดนี่ นี่ชำนาญชำนาญดู ชำนาญกระโดดมาโชเด นี่ชำนาญ เขาเรียกว่ามืออาชีพ นี่มานี่กระโดดมากระโดดมา เอากระโดดมาอยู่ตรงหน้า ยิงตะขอยิงตะขอ ยิงตะขอไปยิงตะขอ เอ๊ะมาโหดวันนี้มาโหด โดนี่ไอ้นี่ฟาดไปเลย โอ้ยอันนี้ลบหน่อยก็แล้วกัน เสร็จแล้วชนะผ่านด่าน อู้ได้เยอะ ครับเดี๋ยวเราจะไปด่านต่อไปกัน ด่านสองนะครับ ด่านสองผมใช้เป็นดาวกระจาย ลิซ่า เฮ้ยมานี่ก่อน ย่อ เฮ้ยยิงตะขอไปยิงตะขอไป มาดิมา เจ้านินจาฮัตโตริคันโซ กระโดดมาดิหลบชุบชุบชุบ โหด เฮ้ย นี่เมื่อกี้พลาดนิดหน่อย มันให้มันถึงมือได้ โอ้ย จัดการด้วยดาวกระจาย โชเดเอ้ยนี่ แง่อุ้ยเก่งเก่ง มาดิเอ้ย โชเดโชเดไปดิ ดาวกระจายไปดิโดยฟันเลย โอ้ยใครจะไปกลัวนี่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 นินจาฮัตโตริ แย่แล้ว ไหนฝีมือตกไปเยอะไม่ได้เล่นนาน กระโดดมาแบบสายฟ้าแลบ มา อืมวันนี้ผมว่า รอบสังหารไปดิเอ้ยเอ้ย เข้าไปดิโอ้ยหลบหลบโชว์ โชว์วิชานินจา โชเดนี่ ทำให้ตรงแนวตั้ง โชเดมา ย่อย่อย่อ เย้ชนะขาดลอย ถ้าวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับวันนี้เร็วมาก